สวัสดีค่ะหมอเมศรีคเนชากลับมาแล้วนะคะรายสัปดาห์การเงินสัปดาห์นี้แต่ละราศีจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะขอพรก่อน โอมสิกเนสายะนะมะหาขอความแม่นยำจงบังเกิด การสัปดาห์ขออภัย <laughs> การเงินนะการเงินในสัปดาห์นี้นะของแต่ละราศีเรามาดูกันเลยนะคะสัปดาห์นี้คือวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่กันบ้างก็คือวันที่25นะคะ25จนถึงวันที่1 25 เมษายนถึง1 พฤษภานะคะสัปดาห์นี้เป็นอย่างไรนะจ๊ะ อ่ะมาดูกันเริ่มต้นขออนุญาตใส่แว่น เริ่มต้นที่ราศีเมษนะคะ เริ่มต้นที่ราศีเมษ คนที่เกิดในช่วงวันที่ 13 เมษายนถึง 13 พฤษภาคมนะคะ 13 เมษายนถึง 13 พฤษภาคมการเงินสัปดาห์นี้เป็นยังไงกันแน่นะคะเดี๋ยวมาดูซินะ ไพ่ใบนี้ระวังการถูกหลอกถูกต้มตุ๋นในเรื่องของเงินหรือมีความละโมบโลภละ มีความละโมบโลภมากในสัปดาห์นี้นะคะต้องบอกเลย ถ้ามองอีกแง่หนึ่งนะทุ่มเทหาเงินก็ได้นะนี่คือแง่บวกแต่ถ้าเป็นแง่ลบคือความละโมบโลภมากหรือการเกิดกิเลสนะมีความโลภจนเกินไปจนทำให้เรารู้สึกว่าจนทำให้มีคนรู้อ่ะแล้วก็เข้ามาหลอกเราในจุดนี้ได้นะคะก็ต้องระมัดระวังอ่ะแล้วก็ต้องบอกว่าสัปดาห์นี้มีภาระที่ต้องรับผิดชอบมากขึ้นมีรายจ่ายมากขึ้นจากเดิมนะคะอ่ะจบราศีเมษนะคะจบที่ราศีเมษต่อไปชาวราศี พฤษภนะคะชาวราศีพฤษภคนที่เกิดในช่วงวันที่14พฤษภาคมถึง14มิถุนายนนะคะการเงินสัปดาห์นี้เป็นยังไงนะ ใบนี้บอกถึงการทำบุญนะคะหรืออ่ะถ้าแปลทางโลกนะปกติเลยนะปล่อยวางนะคะอย่ายึดติดทรัพย์สินสิ่งของจนเกินไปนะคะถามว่าการเงินจะเป็นไงดีขึ้นไหมดีค่อยๆต้องเรียกว่าค่อยๆดีไม่ได้ดีพรวดพราดนะมันทีละนิดเราอาจจะไม่สังเกตเห็นก็ได้มันดีแล้วหรอไม่เห็นรู้เลยอ่ะลองดูดีๆมันไม่ติดขัดถูกไหมอ่ะหรือเวลาจะแบบพอติดขัดพอหาคนช่วยอ่ะมีคนช่วยนี่ถือว่าดีไหมถูกไหมอ่ะดูใบนี้ซิอ๋อยังเหนื่อยอยู่นะคะถึงแม้ว่าการเงินอาจจะมีความไม่ติดขัดอยู่บ้างแต่ก็ยังมีความเหนื่อยกับการหาเงินนะคะในสัปดาห์นี้ค่อนข้างเหนื่อยหน่อยนะอดทนหน่อยใกล้แล้วเดี๋ยวสิ้นเดือนละเดี๋ยวเงินออกแล้วบางคนออกวันที่25นะ ก็คือออกเมื่อวันศุกร์ไปแล้วก็คือรอดพ้นแต่ถ้าเกิดว่าอย่างคนราศีพฤษภเนี่ย ยังไม่พ้นดีสักทีเดียวมาปุ๊บก็จ่ายหมดไม่รู้จะยังไงแล้วเหนื่อยเหนื่อยกับการหาเงินกับต้องมานั่งไอ้เรื่องค่าใช้จ่ายเนี่ยนะคะอ่ะต่อไปชาวราศีมิถุนนะคะชาวราศีมิถุนคนที่เกิดในช่วงวันที่15มิถุนายนถึง15กรกฎาคมนะคะการเงินสัปดาห์นี้เป็นยังไงโอ้ดีนะมีเกณฑ์มีโชคลาภได้ด้วยโชคลาภจากรถยนต์นะคะโชคลาภจากรถโชคลาภจากการเดินทางนะคะอ่ะต่อใบนี้สำเร็จดีการเงินถ้าเงินสัปดาห์นี้ค่อนข้างที่ไปในทิศทางที่ดีถามเรื่องถามหาโชคก็มีนะคะถามหาโชคลาภก็มี ถามลูกหนี้ อ่ะก็ได้นะคะนี่บอกถึง ขอให้โชคดีค่ะการเงินของคุณราศีมิถุนคล่องนะคะต่อไปราศีกรกฎคนที่เกิดในช่วงวันที่16กรกฎาคมถึง16สิงหาคมการเงินสัปดาห์นี้เป็นยังไงฝับ มันทำบุญทำทานสวดมนต์หน่อยนะใครติดขัดการเงินก็ให้สวดพระคาถาเงินล้านนะวันละ9จบติดต่อกันสัก7วันนะคะลองดูนะคะเมว่าเห็นผลนะ การเงินจะดีขึ้นเรื่อยๆค่อยๆดีขึ้นดีกว่านะคะใช้คำนี้ค่อยๆดีขึ้นจะติดขัดก็เหมือนไม่ติดขัดเนาะ สำหรับคนที่ติดขัดการเงิน อันนี้ราศีกรกฎนะคะก็มันทำบุญทำทานหน่อยนะคะใบนี้ต้องรู้จักปรับตัวเพราะฉะนั้นอย่าฟุ้งเฟ้อนะใบนี้มองถึงความสมถะได้ด้วยอย่าฟุ้งเฟ้อจนเกินไปนะจ๊ะ ต่อ ต้องรู้จักใช้เงินนะแล้วก็ รู้จักพอเพียงต้องปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ที่เป็นอยู่นะสำหรับชาวราศีกรกฎต่อไปชาวราศีสิงห์นะคะชาวราศีสิงห์คนที่เกิดในช่วงวันที่17สิงหาคมถึง16กันยายนการเงินสัปดาห์นี้เป็นยังไงโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเขาเรียกว่ากลางๆอยู่นะอยากได้ความมั่นคงต้องขอพรแม่พระธรณีนะจ๊ะอ่ะดูใบนี้ซิเดินทางแล้วมีไพ่นี้เกี่ยวข้องกับการเดินทางตะกี้พูดแล้วใช่ไหมโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเดินทางแล้วใบนี้เกี่ยวกับการเดินทางถามว่าลุ้นโชคได้ไหมมีโอกาสได้นะโชคจากการเดินทางได้ด้วยเช่นกันนะคะเวลาไปไหนติดลอตเตอรี่สักใบสองใบก็ดีนะคะเผื่อวันที่2งวดวันที่2จะมีโชคกับเขานะคะลุ้นติดไว้บ้างนะคะการเงินผ่านพ้นได้เขาเรียกว่าไปได้เรื่อยๆนะไปได้เรื่อยๆไม่ถึงกับติดขัดนะจ๊ะ สัปดาห์นี้นะ โอเคต่อไปชาวราศีกันคนที่เกิดในช่วงวันที่17กันยายนถึง16ตุลาคมนะคะเป็นยังไงนะการเงินเป็นยังไง ใบนี้สิ่งที่รอคอยมีโอกาสสมหวังนะคะ ถามว่าการเงินผ่านพ้นได้ไหมติดขัดได้ไหมสัปดาห์สุดท้ายนะใครๆคงพูดอ่ะหมอเมย์มันก็ไม่ติดขัดแล้วไหมบอกก็ไม่ติดขัดไงจะถือว่าดีแต่บางคนก็ยังติดขัดอยู่ถูกปะล่ะ เพราะฉะนั้นการเงินสัปดาห์นี้ของชาวราศีกันไปได้ใครรอเงินก้อนรออะไรอยู่มีโอกาสได้นะคะแต่เอกสารสัญญาดูให้ดีๆนะคะติดขัดยังไงก็มีคนช่วยนะคะหน้าไพ่มันชัดเจน ต่อไปชาวราศีตุลนะคะคนที่เกิดในช่วงวันที่17ตุลาคมถึง15พฤศจิกายนนะคะ17ตุลาคมถึง15พฤศจิกายนนะ การเงินเป็นยังไงฟับ ระวังเรื่องคดีความการตามทวงหนี้ทวงสินเกิดขึ้นนะคะของชาวราศีตุลนะคะใบนี้เขาเรียกว่าเก่งกล้าสามารถหาเงินได้หลายทางแต่มุมหนึ่งใบนี้คือการเดินทางนะคะเขาเรียกว่าการเจรจาหรือการเดินทางไปไหนเกี่ยวกับถ้าติดต่อเรื่องการเงินมีโอกาสต้องใช้คำว่ามีโอกาสนะมีโอกาสที่จะได้แต่ก็ต้องระวังเรื่องการตามหนี้ทวงหนี้ทวงสินนะคะในเรื่องของการเงินนะในสัปดาห์นี้นะก็ว่าง่ายสิ้นเดือนแล้วเงินเดือนออกแล้วก็เคลียร์ไปนะจ๊ะ โอเคต่อไปชาวราศีพิจิกนะคะชาวราศีพิจิกคนที่เกิดในช่วงวันที่16พฤศจิกายนถึง15ธันวาคมนะคะการเงินเป็นยังไงเนาะการเงินถามว่าไปได้ไหมไปได้จริงๆอ่ะเราไม่ได้หาเงินทางเดียวนะใบนี้การหาเงินหลายทางนะคะแล้วก็ไม่ต้องฟุ้งเฟ้อ เขาเรียกว่าอะไรไม่ใช่ขอโทษคือบัญชินคำว่าฟุ้งเฟ้อใบนี้เขาเรียกว่าเพ้อฝันนะคะเพ้อฝันไม่ต้องเพ้อฝันว่าต้องได้เงินจากทางนั้นจะต้องได้เงินก้อนจากคนนี้จะลูกหนี้คนนั้นจะต้องใช้คืนมาจะต้องอาจมีโชคนู้นไม่ต้องเพ้อฝันจงอยู่กับปัจจุบันและทำปัจจุบันให้ดีการเงินเราภายในสัปดาห์นี้มันจะถึงจะดีขึ้นนะคะแต่ว่าบางทีอ่ะเขาเรียกว่าถ้ามโนแล้วมันมีความสุขก็มโนไปไม่เสียหายอะไรแต่ถ้ามันมโนแล้วมันฟุ้งซ่านจนเกินไปอย่ามโนดีกว่านะจ๊ะแต่การเงินผ่านได้นะมีคนช่วยนะมีคนคอยช่วยคอย support นะคะคนรักคนใกล้ตัวนี้แหละนะจ๊ะ ต่อไปชาวราศีธนูนะคะคนที่เกิดในช่วงวันที่16ธันวาคมถึง13มกราคมนะคะการเงินเป็นยังไงโอ้ไม่ดีเลย นะธนูการเงินไม่ work เลยนะใบนี้ไพ่พังนะคะใบนี้คือไพ่พังแสดงว่าการเงินมีโอกาสที่จะติดขัดนะจ๊ะการเงินมีโอกาสที่จะติดขัดแล้วก็ใบนี้ต้องระวังในเรื่องของ เขาเรียกว่าทำคุณคนไม่ขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าคิดว่าเงินจะได้มาจากคนนั้นคนนู้นนี้จะได้มาไม่เต็มที่ไม่เต็มเม็ดไม่เต็มหน่วยนะคะแต่ว่าไม่ต้องคาดหวังอะไรเลยนะคะใบนี้ค่อนข้างแรงขอให้ผ่านพ้นไปได้นะสัปดาห์นี้แนะนำนะคะ สวดพระคาถาเงินล้านนะวันละ9จบสัก7วันติดต่อกันนะคะมันทำบุญทำทานนะจ๊ะต่อไปชาวราศีมกรคนที่เกิดในช่วงวันที่ 14 มกราคมนะคะถึง 12 กุมภาพันธ์นะคะ 14 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์การเงินเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูซิ ราศีมกรนะคะอ่ะโอ้ยการเงินดีขึ้นนะจ๊ะที่รักจ๋าไหนดูซิโอ้ปังปรุเย่ จ้า มกรไพ่ใบนี้คือจากถ้าแย่ๆก็คือจะดีขึ้นนะคะแล้วก็มีเกณฑ์ได้เงินก้อนนะคะหรือว่ามีความมั่นคงใครที่คิดขายที่ได้เงินจากการขายที่ได้เงินจาก คือเนี่ยมันเป็นความมั่นคงอะจะขายที่ก็ได้จะขายบ้านก็ได้หรือจะซื้อบ้านก็ได้นะ เพราะอันนี้เกี่ยวกับที่ดินอยู่แล้วนะคะขอให้คุณโชคดีค่ะการเงินผ่านพ้นได้นะจ๊ะ ได้เงินก้อนมีโชคลาภด้วยนะ ราศีมกรนะคะต่อไปราศีกุม นะคะราศีกุมคนที่เกิดในช่วงวันที่13กุมภาพันธ์ถึง13มีนาคมนะคะ13กุมภาพันธ์ถึง13มีนาคมอ่ะมาดูซิ อดทนหน่อยนะคะใบนี้คือความอดทนความเข้มแข็งหญิงเก่งหญิงแกร่งนะคะ ใบนี้เกี่ยวกับการเปิดใจจริงๆพอมันถามเรื่องการเงินและหน้าไพ่มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเงินกับการเปิดใจหมายความว่าอะไรการเงินอ่ะถ้าเกิดว่ามันมีติดขัดหรือมีสะดุดอ่ะลองคุยกับคนใกล้ตัวคนข้างกายหรือการลงทุนการที่เราจะลงทุนทำอะไรอย่าคิดเองหรือตัดสินใจเองคนเดียวนะคะจงปรึกษาคนข้างกายคนใกล้ตัวนะคะถามว่าการเงินติดขัดไหมไม่ติดขัดนะแต่ว่าต้องเหมือนจะติดอ่ะเหมือนจะติดแต่ก็ไม่ติดอ่ะ เราผ่านพ้นได้อ่ะนะคะด้วยหน้าไพ่ใบนี้ ต่อไปสุดท้ายแล้วราศีมีนคนที่เกิดในช่วงวันที่14มีนาคมถึง12เมษายนนะคะ14มีนาคมถึง12เมษายนการเงินสัปดาห์นี้เป็นยังไงเนาะ นารีอุปถัมภ์นะ หาเงินได้ทางนะการเงินสัปดาห์นี้ของชาวราศีมีนไปในทิศทางที่ดีใบนี้นารีอุปถัมภ์นะคะหรือถ้าติดขัดก็มีคนคอยช่วยโดยเฉพาะผู้หญิงนะและอันนี้จริงๆอ่ะเขาเรียกว่าหาเงินได้หลายทางแต่บางทางก็ต้องรอไม่ต้องคาดหวังว่าจะได้นะวันนั้นวันนู้นวันนี้นะคะหรือว่าได้เท่านั้นเท่านู้นเท่านี้ไม่ต้องคาดหวังแต่ คุณเก่งอ่ะคุณหาเงินได้หลายทางอ่ะ นะคะติดขัดไหมสัปดาห์นี้ไม่ติดขัดจ้า จบสำหรับการเงินในสัปดาห์นี้ของแต่ละราศีแล้วนะคะขอฝากนิดนึงนะคะถูกใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกิ๊งๆด้วยอีกหนึ่งช่องทางในการติดตามนะคะหรือใครอยากเช็คดวงฟรีตลอด 24 ชั่วโมง Line แอดนะคะ @horofree horofree อย่าลืม @ ด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบายแล้วพบกัน สัปดาห์หน้า บ๊ายบาย